จะหล่นแล้ว โอ้โอ้โอ้โห ค่อยๆกินสิลูก
แชะหมดเลย
อืม อันดากินอะไรครับ เต็มปากอยู่แล้วลูก
ใจเย็นลูกใจเย็น มะละกอค่อยๆกิน ละกอ ชอบกินผลไม้ลูก
อันดากินอะไรลูกมะละกอใช่ไหมครับ
อร่อย
อืม
น้องดา
ไปไหนครับอันดาไปไหนครับ
น้องดามานี่นั่งดีๆสิครับลูก
อืม
นั่งอยู่กับพี่นะครับ
ค่อยๆกินลูก อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งกินนั่งกินนี่
นั่งกินก่อนนั่งกินดีๆก่อนกินดีๆก่อน
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
เดี๋ยวค่อยไปล้างดีๆนั่งกินทีเดียวให้หมดก่อน
อ่ะนั่งกิน อ่ะค่อยๆเคี้ยวนะค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกินลูกไม่ต้องกินกินคำเล็กๆชอบอันดาชอบกินผลไม้อืมอืมอืม
แม่เฉยๆแล้วมันขึ้น
ดูว่าคัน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 ลิ้นเจี๊ยกเจี๊ยก
อ่ะ อืมลิ้นจิ๊กเจี๊ยก อืม อืม หอยทากลูก อร่อยไหมครับ
เป็ดเป็ดเป็ดกับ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 
โอ้โหอันดาไม่ต้องรีบกินหรอกลูกกินช้าๆ
อืม
อืม
ลดการออกนอกสถาน
ยังไม่นะพรุ่งนี้ถึงจะประกาศ
เคหสถาน เขาก็ประกาศแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆลูก เคี้ยวเคี้ยวด้วย
งานจำเป็นนะเท่าที่เขาทำงานในบ้านไม่ได้อะ
รู้แต่บริษัทนี้สุดท้าย
อ๋อ
อืม อันดาอร่อยไหมครับ อันดาอร่อยไหมบอกพ่อก่อน อร่อยนะ อืม
แค่3 ทุ่มถึงตี 4ตอนแรกนึกว่า2 ทุ่ม
ของเก่าก็3 ทุ่ม
อืม หมดยังครับเหลือกี่อันละโอ้กินเร็วมากเลยครับโอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยนะ โอ้โห ไม่ซื้ออีกแล้วมั้งเนี่ย
เหลือเยอะ
ลูกใหญ่นะวัน
มันเริ่มเลย
พ่อซื้อมาลูกใหญ่เนาะ อันดาชอบกินมะละกอ จริงๆก็กินหมดแล้วนะ
แก้วมังกรกับมะละกอ
อ๋อแก้วมังกรกับมะละกอนะครับ อันดาชอบมากเลย
โอ้นะ
หมดแล้ว
โอ้โหสองชิ้น
อืม
ยัง
ใหญ่มาก
ค่อยๆเคี้ยวครับ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินนะครับ
โอ้โห
ยังมีอยู่เหรอ
ค่อยๆกินนะครับ อืม อืม อ๋อปลา
อะไรลูก
ลิงลิง ลิงจิ๊กจิ๊ก
หมดหมดหมดเร็วหมดหมดหมด ดูพุงสิลูก
อร่อยไหมครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว
นกนกตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตนขี้เกียจลูก
ของล่มเลย
พี่เสือพี่เสือ งู งูป่ะใช่งูไหม
ใกล้หมดแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้โห ชิ้นสุดท้ายกำลังจะไปนะครับ
กาใจเย็นไหมลูก
โอ้ หมดแล้ว หมดแน่ๆเลย ค่อยๆกินลูก ค่อยๆกิน โอ้โห อันดา อย่าเพิ่งนี่ครับ อันดาค่อยเคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วยลูก
สิงโตรอแล้วนะน้องอันดา
เคี้ยวด้วย ค่อยเคี้ยวด้วย หมดยังครับ หมดยัง โอ้ หมดแล้วเหรอ ไหนดูดิ โชว์ดิ โชว์หมดยัง หมดยัง ไหนดูดิหมดยัง โอ้ อันดา เอามาให้ดูก่อน เอามาให้ดูหมดยัง เอามาให้ดูหมดยัง อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย หมดยัง ว้า หมดแล้ว อ่ะ เก่งๆ เย่เย่เรา เย่เย่ เย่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 
ตอนนี้
อันดา เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่
เอาตอนเมื่อไหร่พรุ่งนี้อ่ะ
เอาไปไหน เอาไปไหน
ไปไหนลูกเดี๋ยวน้ำไหล
เอาไปไหนลูก เอาไปไหน เอาไปไหน เอาไปล้างเหรอ
วางไว้ดีๆลูกเอาอี้ไปทำไมอะลูก